เป็นพิษมากสุดก็คือคอควายเพราะฉะนั้น1 2ผิด ก็เหลือ3กับอะไรครับ3กับ4พอ3กับ4เพราะนั้นเราก็ดู ขอไข่กับงองู อันไหนเป็นพิษมากกว่ากันก็ต้องเป็นขอไข่แน่นอน เพราะขอไข่มีเตตาเอทิเลต เพราะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่4ครับนักเรียนครับ ต่อไปครับ9สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นลำดับส่วนเขาเรียกว่า fractional distillation นะคะ น้ำมันดิบหรือน้ำมันปิโตรเลียมเรียงลำดับจุดเดือดต่ำไปสูง ข้อใดครับข้อใดถูกครับ เจอแน่ครับ แก๊สหุงต้มน้ำมันเบนซีนน้ำมันดีเซลน้ำมันก๊าซข้อที่1ข้อ2แก๊สหุงต้มน้ำมันเบนซีนน้ำมันก๊าซน้ำมันดีเซล ข้อ3แก๊สหุงต้มน้ำมันก๊าซน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซีนข้อ4น้ำมันดีเซลน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซีนและแก๊สหุงต้ม การลำดับส่วนในแบบเรียนโอ้โหหน้าหนึ่งสองหน้าเต็มเลย เดี๋ยวจะบอกหลักการจำให้ นะครับ ข้อนี้ตอบข้อ2ครับทำไมตอบข้อ2ครับ หลักครับ การกลั่นลำดับส่วนน้ำมันดิบหรือน้ำมันปิโตรเลียมจะได้สารต่อสารละลายนะครับไม่ได้สารบริสุทธิ์นักเรียนต้องฟังเลย มันได้สารละลายไม่ได้สารบริสุทธิ์ เรียงจากสถานะ แก๊สกลายเป็นของเหลวของเหลวกลายเป็นของแข็ง จุดเดือดต่ำไปสูงแนวโน้มนะครับ จำนวนคาร์บอนไปมากน้อยไปมาก ลองให้ดีนะ ถ้าไปดูตามแบบเร็วโอ้โหเยอะเลยจำหลักไว้ ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีครับ ใครมีรถเบนซ์นั่งแล้วไม่ดีบ้างมีไหม ไม่มีก็เอามาให้อาจารย์ ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีจะพาเต๋าและต่อยไปเที่ยว ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีจะพาเต๋าและต่อยไปเที่ยวนักเรียนจะได้การกลั่นลำดับส่วนหมดเลยครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือมีเทนครับ ส่วนที่สองก็เบนซ์กับเบนซีนครับ ส่วนที่สามนั่งกับแนฟท่าครับ ส่วนที่สี่ก็คือน้ำมันก๊าซครับ ส่วนที่ห้าดีครับดีเซล ส่วนที่หกหล่อครับหล่อลื่นครับ ส่วนที่เจ็ดครับบีครับจาระบีครับ ส่วนที่แปดพาครับพาราฟิลครับไอ้พาราฟินนะครับ ส่วนที่เก้าเต๋าครับน้ำมันเตานะครับ ส่วนที่10ต่อยครับต่อยอะไรครับยางมะตอยครับ จำไว้ได้หมดครบทุกส่วนเลยเรียงจากจุดเดือดต่ำไปสูงคาร์บอนน้อยไปมากสถานะแก๊สของเหลวและของแข็ง ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีจะพาเต๋าและต่อยไปเที่ยว อย่าลืมนะนักเรียนนะ ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและบีจะพาเต๋าและต่อยไปเที่ยว หมดเลยทุกส่วนน้ำมันแต่ต้องได้สารละลายเพราะพวกน้ำมันพวกนี้ มันมีจุดเดือดใกล้เคียงกันมันจะทำให้เป็นสารบริสุทธิ์ไม่ได้ครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งก็คือมีเทน มีเทนคือก๊าซธรรมชาติ C1 ถึง C4 C4 C1 ถึง C4 เช่นมีเทน CH4 นะ มันมีสูตรทั่วไปเป็นไง CnH2n บวก2ครับ เช่น แก๊สหุงต้มนั้นโปรเปน CnH2n บวก2คาร์บอน3 3 2 6บวก2ก็เป็น8บิวเทน C4 คูณ2บวก2ก็เป็น8บวก2ก็เป็น10จะต้องเป็น LPG Liquefied Petroleum Gas นะครับ จะต้องเป็นแก๊สผสมระหว่างโปรเปน 70% บิวเทน 30% นะครับ แล้วเติมสารแต่งกลิ่นก็คือเมอร์แคปเทน มีกำมะถันอยู่นะครับ H ชื่อเมอร์แคปเทน C2H5 SH เรียกว่า LPG แก๊ส สารแต่งกลิ่นเพื่อสารเป็นแก๊สรั่วก็บอกไปแล้วแต่นักเรียนต้องจำให้ได้ว่าโปรเปน 70 บิวเทน 30 นะครับ ต่อไปหมายเลข2 2บวก3เบน เบนก็คือน้ำมันเบนซีนหรือน้ำมันแก๊สโซลีน เมืองไทยเนี่ยมันเรียกอะไรๆเนี่ย บางทีปวดหัวนะครับ เบนซีนเบนซิน เบนซินเบนซีนต่างกันเลยเห็นไหมแต่เมืองนอกมาเรียกน้ำมันแก๊สโซลีนครับ ถ้าไปเมืองนอกจะเติมน้ำมันก็เติมตามเลขออกเทนต้องเติมเองนะครับปั๊มนี่มันไม่มีคนเติมให้แบบเรานะครับมีเช็คกระจกเช็คกระจกไม่มีนะครับเราเติมเองหยอดเหรียญนะครับ มันประกอบด้วยคาร์บอน4คาร์บอน5 6 7 8 9และ10ครับ ถ้ามี C5 กับ C6 นะครับเขาเรียกว่าแนปท่าเบาครับ แนปท่า นั่งนั่นแหละนั่งกับแนปท่า6มี7 8 9มากที่สุดครับเพราะนั้น7 8 9เป็นตัวทำละลายครับ เพราะพวกนี้เป็นสารละลายข้อสอบเคยออกนะ จะประกอบด้วยตัวถูกละลายกับตัวทำละลาย ตัวทำละลายจะต้องมีปริมาณมากกว่าตัวถูกละลาย เช่นน้ำเกลือเงี้ย น้ำเป็นตัวทำละลายเพราะมีปริมาณมากกว่าเกลือน้ำเชื่อม น้ำเป็นตัวทำละลายเพราะมีปริมาณมากกว่าน้ำตาล แต่ตั้งแต่ C6 ถึง C10 ดูให้ดีเลยนะครับ ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้ดีปั๊บเดี๋ยวอาจารย์ไปบทพอลิเมอร์ จะเข้าใจมากขึ้นเลย นะครับ เรียกว่าแนปท่าหนักครับ6 7 8 9 10เรียกว่าแนปท่าหนัก5 6แนปท่าเบา แนปท่าเบาก็คือ นั่งก็แนปท่า เอาไปตัวทำละลาย ส่วนน้ำมัน6 7 8 9 10เนี่ยแนปท่าหนักเนี่ยก็เป็นพวกน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันแก๊สโซลีน พวกนี้ก็ใช้ในเครื่องยนต์ครับ แก๊สโซลีนครับ ต่อไปก็คือน้ำมันก๊าซนะครับ คีโรซีนครับข้อสอบเคยออกคีโรซีนนะ เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ไอพ่นครับเครื่องยนต์ที่ไอพ่นใช้ในเครื่องบินนะ เครื่องยนต์ไอพ่นหรือเครื่องบินไอพ่นและก็ตะเกียง มีคาร์บอน10 ถึง 14ครับแต่มี11 12มากที่สุดนักเรียนต้องระวังเลยนะครับ ใช้ในเครื่องยนต์ไอพ่นและเครื่องบินไอพ่นนะครับ เครื่องยนต์ไอพ่นก็ใช้ในเครื่องบินไอพ่นนะครับ แล้วก็มีตะเกียงอย่าลืมนะก็น้ำมันก๊าซต่อไปครับ5ก็คือ น้ำมันดีเซลครับ ดีเซลใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ดีเซลหรือโซล่ามีคาร์บอน14 ถึง 19ครับนักเรียนครับ6ก็หล่อหล่อก็คืออะไรครับน้ำมันหล่อลื่นครับเริ่มเหนียวแล้วเริ่มเหนียวแล้วเริ่มข้นแล้ว 49 ถึง 435ครับเพราะมันคาร์บอนจะซ้ำๆกันเห็นไหม มัน overlap กันมันอะไร มันคาบเกี่ยวกันนะครับ ต่อไป7ครับ B ครับ B ก็คือจาระบีครับ จาระบีไปอุดตามให้ข้อเหวี่ยงข้ออะไรเนี่ยมันทำงานได้ดีก็คือจาระบี พาก็คืออะไรครับพาราฟิน พาราฟินมาทำไงมาทำไข เอาไปใช้ทำอะไรอีกเครื่องสำอางนะครับ ผู้หญิง นะเวลา จะผัดแป้งทำความสะอาดหน้าผัดแป้งเอาไม้ฝาดลงเนี่ยเอาอะไรที่ทาหน้าเนี่ยนะลงปั๊บมันก็ต้องทาเมคอัพ เขาเรียกว่าอะไรเทียนไขหรือจาระบีมีคาร์บอนอยู่ 40-50 ตัวนะครับพาราฟินเราถ้าทำเครื่องสำอางทำเทียนไขทำอะไรได้แต่จาระบีเราใช้ในรถยนต์หรือในเครื่องยนต์ไปอุดตามข้อเหวี่ยงนะครับ ต่อไปครับเตาครับ เตาน้ำมันเตานะครับเหนียวหนืดแล้ว มีคาร์บอน 35-40 ครับ ต่อยยางมะตอยครับ ยางมะตอยนี่กึ่งเหลวกึ่งแข็งจนถึงแข็งครับ จำนวนคาร์บอนมากกว่า 50 ครับ ยางมะตอยเธอก็รู้แล้วลาดถนนครับ เอามาลาดถนนยางมะตอย ยางมะตอยหรือเขาเรียกว่าบิทูเมนหรือเรียกแอสฟัลต์ บิทูเมนหรือแอสฟัลต์ ก็คือยางมะตอยเพราะฉะนั้นการลำดับส่วนน้ำมันดิบหรือน้ำมันปิโตรเลียม จะได้ทั้งหมด10ส่วนด้วยกัน เรียงจากสถานะแก๊สไปของเหลวของเหลวไปของแข็ง แก๊สไปของเหลวโทษเรียงจากสถานะแก๊สไปของเหลวของเหลวไปของแข็ง เรียงจากจุดเดือดต่ำไปสูงจำนวนคาร์บอนแนวโน้มนะครับ น้อยไปมาก ระวังนะ10ส่วนถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดีหล่อและดีจะพาเต่าและต่อยไปเที่ยวจำไม่ได้เลยนะ ก็จะช่วยให้เธอได้ ไอ้จำกันลำดับส่วนน้ำมันปิโตรเลียมได้นะครับ ต่อไปครับ ข้อความใดถูกต้องครับ ข้อความใดถูกต้องเขาบอกว่าปิโตรเลียมเนี่ยเกิดจากอะไรครับปิโตรเลียมเนี่ยเกิดจากซากพืช น้ำเนี่ย ทับถมกันอยู่ใต้ดินทะเล และมหาสมุทรนะครับเป็นเวลาหลายสิบปีเลยเป็นล้านล้านปีบ้างเนี่ย แล้วเกิดปฏิกิริยาการแยกสลายครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cracking หรือ pyrolysis เนี่ยนะครับ เป็นแก๊สธรรมชาติ และน้ำมันดิบจะแทรกอยู่ในชั้นหินที่มีรูพรุนนะระวังให้ดีนะครับ เพราะนั้นไปสำรวจหินมีรูพรุนนะครับเขาก็สำรวจดู นะครับเขาสำรวจทางธรณีวิทยาธรณีฟิสิกส์ นะครับ เพราะนั้นข้อหนึ่งแน่นอนครับ